สวัสดีครับผม วันนี้ผมมาแนะนำ mod ตัวละครที่มีชื่อว่า Doflamingo จาก One Piece นะครับ เริ่มจาก perk ของเขากันเลยนะครับ เขาเป็นคนตัวสูงนะครับ แล้วก็ฟื้นฟูค่าสติด้วยการอยู่รอบๆดอกไม้ปีศาจนะครับ การเก็บดอกไม้ปีศาจของเขาเนี่ยคือการฟื้นฟูค่าสตินะครับ ตัวละครตัวนี้จะตีแรงกว่าตัวละครอื่นเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ได้รับความเสียหายน้อยลงเล็กน้อยนะครับ แต่เป็นตัวละครที่เสียค่าสติไวกว่าตัวละครอื่นนะครับ ต่อมาเป็นความสามารถของเขานะครับ ผลปีศาจนั่นเอง แต่ผมขอพูดถึงเสื้อคลุมของเขาก่อนแล้วกัน เสื้อคลุมมีอายุการใช้งานinfinity แล้วกันนะครับผม เพราะว่ามันไม่รู้จะพูดยังไง ซึ่งป้องกันความเสียหายได้ 48% เกือบครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็การใส่จะช่วยเพิ่มการต้านทานความหนาวเย็นด้วยนะครับ ผมว่าใส่อันเนี้ยน่าจะไม่เย็น น่าจะแบบไม่โดนแช่แข็งเลยนะครับ เพราะว่าเป็นขน Doflamingo ไง แบบอุ่นอะไรเงี้ย ต่อไปครับเป็น skill แรกเลย เป็น skill passive skill basic นะครับ การโจมตีด้วยด้ายนะครับ โจมตีระยะไกล damage 35 นะครับ damage บอกว่า 25 นะครับ มันโจมตี 25 แต่ damage มันเขียนว่า 25 เอ้ย ไม่ใช่ดิไอ้ช่างมันเถอะ ต่อไปผมจะสาธิตให้ดูกับไอ้ช้างนี่แล้วกัน จะได้เห็นแบบชัดเจนครับ 2 3 4 การโจมตีปั๊บ เหมือนช้างมันจะถูกเราตรึงไว้กับที่นะครับ ในความสามารถของมันบอกว่าเราตรึงสิ่งมีชีวิตที่เราโจมตีได้ประมาณ 4 วินาทีนะครับ เป็นตัวที่เล่นมันเหมือนกันนะครับเนี่ย มาดู skill ต่อไปนะครับ เป็น skill ในคำอธิบายบอกว่า skill นี้เนี่ยจะฟื้นฟูเลือดของเรานะครับ หิวเลือด 20 หน่วย มันสามารถฮิวให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามัน craft ได้หรือเปล่า ผมว่ามันใช้แล้วมันหมดไปนะครับ มันต้อง craft ได้อยู่แล้ว สงสัยจะไม่ได้หรือเปล่า อ๋อ ไม่ได้นะครับ แต่ว่า item เนี้ยสามารถฟื้นฟูด้วย เขาเรียกว่าไส้แมงมุมแล้วกันนะครับผม คลิกขวา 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 มันใช้เท่าไหร่เนี่ย ผมใส่ไปประมาณ 10 อัน มันก็ยังไม่เปอร์เซ็นต์ไม่เห็นเพิ่มเลยวะอ๋อ เพิ่มแล้วนะครับ มัน bug นะครับผม โอเค ต่อไปเป็น โอ้ยหิวนะครับ ตัวละครตัวนี้มี stat ค่อนข้างน้อยนะครับ ทั้งค่าสติแล้วก็เลือดแล้วก็ค่าความหิว การใช้ความสามารถของผลปีศาจก็กินค่าความหิวของเขาไปเยอะนะครับ เพราะงั้นเวลาใช้อะไรก็บริหารค่าความหิวให้ดีๆแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเสกอาหารมากินดูนะครับ โอเค ผมก็ได้ทำการเสกซุปมากินนะครับ แล้วก็มาทดลองการใช้ skill นี้กันเลยดีกว่า เรียก tentacle ออกมาตบนะครับศัตรู โอ้เถื่อนจริงครับเถื่อนจริง แต่ว่าการใช้ความสามารถนี้จะเสีย ค่าความหิวแล้วก็ค่าสติอย่างละ35หน่วยนะครับ ความสามารถนี้บอกว่า สิ่งที่เราเสกมาจะอยู่ได้ประมาณ1นาทีนะครับถือว่านานมากนะครับดูดิมันยึกยือยึกยือด้วยอ่ะ ผมว่าผมชอบตัวละครตัวนี้นะ มันอลังการดิเฟี้ยวดิแข็งแกร่งนะครับ <laughs> มันไม่ตีเราด้วย โอเคสำหรับตัวละคร Doflamingo ก็หมดเพียงเท่านี้นะครับผม